สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ชาวเน็ตจับสังเกต 2 แบรนด์ดังระดับโลก หันหลังให้ Lisa BLACKPINK กลายเป็นประเด็นข่าวร้อนที่หลายคนนั้นจับตามอง หลังจากที่บัญชีไวโบอย่างเป็นทางการของ Lisa BLACKPINK ถูกลบทำให้เกิดข่าวลือว่าไอดอลหญิงถูกแบนในประเทศจีน ซึ่งภายหลังข้อถกเถียงเกี่ยวกับการแสดง Crazy House ของเธอ และท่ามกลางความกังวลต่างๆ ชาวเน็ตยังสังเกตเห็นว่า Celine และ Bvlgari ซึ่งเป็นสองแบรนด์ดังระดับโลกที่ลิซ่าครองตำแหน่ง Global Brand Ambassador ได้ลบภาพของเธอจากบัญชีไวโบอย่างเป็นทางการของพวกเขาด้วย ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่าแม้แต่แบรนด์ทั้งสองก็ยังหันหลังให้กับลิซ่า แต่ในขณะเดียวกันแฟนๆ หลายคนเชื่อว่า Celine และ Bvlgari แก้ไขเป็นมาตรการชั่วคราว เพื่อหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ตลาดจากจีน และล่าสุด Celine ได้เปิดตัวแคมเปญเสื้อผ้าระดับโลกร่วมกับลิซ่าอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแคมเปญแรกหลังจากร่วมงานกันเป็นเวลา 4 ปี เป็นที่รู้กันว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ค่อยๆ ปรากฏทั่วโลก เริ่มตั้งแต่ในประเทศไทยและเกาหลีใต้ และแฟนๆ เชื่อว่าลิซ่านั้นจะยังอยู่กับ Celine และ Bvlgari ต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งสองแบรนด์อยู่ภายใต้ LVMH ซึ่งเป็นกลุ่มครอบครัวของหนุ่มคนสนิทของลิซ่า อย่างไรก็ตาม ในคืนวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลาเกาหลี บัญชีอินสตาแกรมทั่วโลกของ Bvlgari ได้ลบรูปภาพบางส่วนของลิซ่าออกไปด้วย และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทก็ลบภาพที่ถ่ายร่วมกับสมาชิกแบล็คพิงค์ด้วย ดังนั้นชาวเน็ตหลายคนจึงคาดเดาว่าลิซ่าอาจจะหมดสัญญากับแบรนด์หรือไม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เพื่อให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ